สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวผู้ไทย
เด็กๆวันนี้ทำอะไรกันคะ
ทำสมุดความฝันค่ะ
โอ้ทำความฝัน
สมุดความฝันเหรอคะ
ครับ
อ๋อ ทำยังไงอะคะสมุดความฝันอะ
เขียนความฝันของใส่ลงไป
เขียนความฝันเราใส่ลงไป
และ
กระดาษ A4 ครับ
อีก5 ถึง 10 ปีเรา
อีก 6 ถึง 10 ปี
แล้วค่อยมาดูครับว่าทำสำเร็จหรือเปล่าค่ะ
อ๋อแต่ละคนก็เขียนลงไปแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อมาดูเนาะทีนี้ตอนนี้เราเอากระดาษห่อของขวัญออกมาทำอะไรคะ
เอามาทำปกค่ะ
ครับครึ่งครับครึ่งครับ
เอามาทำปกสมุดความฝันใช่ไหม
ครับ
อ่ะ มา
ลายสวยไหมครับ
สวยค่ะ พับแล้วใช่ไหมมาครูจะตัดให้ทีนี้ ของตัวเอง
ตรงแล้วครับ
ตรงแล้วนะ แน่ใจ
เล่นจุยครับ เฮ้ยผู้หญิงทำได้ไงอ่ะ ของผมยิ่งไม่ตรง
เอาไม่ตรง
เชือดมือเลยครับ
คนอยากได้สันแปลกไปก็สามารถแลกกับเพื่อนได้แลกกระดาษกับเพื่อนได้แต่ครูว่าทำสันสีเดียวกันก็สวยกว่า
ใช่ครับ
ทำสันสีเดียวกันไปก่อน
ใช่แล้วพี่ทอมไม่ตัดสองอันเลยอะสัน
ก็ครูบอกให้ตัดสองอัน
สองคนนี้เราค่อยทำถ้าทำไม่ทัน ตัวนี้ไม่ต้องทำแล้วตัวนี้
เราไม่ทันเออมันได้
นี่ทำแบบนี้ เดี๋ยวก็ทำก็ได้สองคนนี้เดี๋ยวก็ทำก็ได้น่าจะทันอยู่เดี๋ยวเพื่อนช่วยทำ
เราเชื่อ
มาครูจะพ
เอาซะตกใจเลยอยู่ดีๆก็บอก
าห่อแผ่นแรกแล้วแผ่นที่สองห่อเองนะ เอามาวางเอากระดาษมาวางค่ะ
ของผมแล้วครับ นี่ครับของผม
ใช่
เรา
วางให้กึ่งกลาง กึ่งกลางที่สุดเฟิร์นวาง วางทุกคนวางนะคะ ได้ไหม กึ่งกลางแล้วนะ พับค่ะ พับตรงนี้ขึ้นไป พับขึ้นไปค่ะได้ไหม รีบเลยค่ะรีบเสร็จแล้วเอาเทปใสใช้ให้ประหยัดที่สุด แปะ ตรงนี้ แปะตรงนี้ แปะยัง จับไว้ แปะ อุ้ยแบบนี้แบบนี้ถ้าแบบนี้จะเอาไม่ได้เดี๋ยววิธีดึง เบี่ยงแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราดึงเลยมันจะไม่ลงเพราะว่ามันจะติดมันแล้วเทปใสมันก็จะยืดออกมามันก็จะไม่สวย ไหนทำดูสิ เอียงข้างใส่ เอาสวยไหมทีนี้น่ะ
เอา
อย่าให้มันหลุดเด้อมันจะมันติดยาก
นี่
อ่ะเอาใหม่
สองอัน
แบบนี้แบบนี้เลยจับนี่จับใกล้ๆจับใกล้ๆมันไกลหรือเปล่า
เอาปาล์มทำไมไม่ติด
เข้าใจยัง
ทางน่าจะได้แล้วมั้งพี่ช้างพี่ช้างยังไม่
ติดตรงนี้ติดตรงนี้ใกล้ๆ
ทางนอนครูพาติดทางนอน
อ้าวเหรอ ติดทางนอนเหรอครับ
ครับ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะตัวอะไรอะมันมาเกาะ
เฮ้ยตัวนี้เดี๋ยวต่อเจ็บ
มันเคย
ทำไมมันต้องมาต่อทำไมมันต้องมาเกาะโต๊ะเราด้วย
มันเคยแบบต่อยมือเลยตอนที่เรากิน
เสร็จยังเสร็จทุกคนหรือยังเอ่ย
ยังครับ
ครับแต่ผมติดแนวตั้ง
อ่ะ ติดแนวตั้งก็ไม่เป็นไรอ่ะ B2 ติดอีกไหม
ผมยังไม่เสร็จ
ต่อไปก็เป็น
เดี๋ยว เวลา B2 ตัดเสร็จอ่ะให้มันเรียบๆเด้อไม่งั้นปกจะไม่สวย
เฮ้ยมันสวยนะเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้ว
อ่ะติดใกล้ๆฝั่งนี้ ติดไม่นิ่ง ของปาล์มน่ะติดใส่อีก
เสร็จ
ทำไมมันต้องมากวนเราเนี่ยเราทำอยู่
ต่อไปให้ติดแบบนี้
อะไรช่วยกันเสียงอะไร
ติดมุมนี้ติดมุมนี้ดูมือ
เสียงอะไร
ทำไมรู้สึกว่าผมหลวม ทำไมของผมหลวมครับ
ไม่รู้
เป็นรอยนิ้วมือผู้หญิงแหละ
ก็แสดงว่าทำดึงอันนี้เอาดึงอันนี้ออก
ที่สองติดอันนี้ไม่ตรงเลย
ไหน มันก็จะได้หน้าปกหลวมๆไม่หลวมหรอกได้อยู่ อ่ะได้อยู่ไม่เป็นไร เสร็จแล้วฝั่งนี้ ต้องเน้นกระดาษ
นี่แหละทำได้
เริ่มโอเคแล้วติดตรงนี้อีกตรงนี้3
โอ้โห
เพื่อความไม่เปลืองเทปมากเกินไป
เอาเลยนะ
มันจะเปลืองเทปจริงนะ พอใช้เป็นก็ใช้กันแล้วนะ
เก็บทาเทปด้วย
มีหนึ่งหนึ่งไปข้างหน้ามีหนึ่งวันเสียขามคือคู่
ครบเสร็จแล้วครับ
ไหนสวยสวยโชว์กล้องโชว์กล้อง โชว์ฝั่งมันสวยเถอะ
นี่ สองฝั่งเลย
ตรงนี้ด้วย
มาเลยตะคุม มา แกงจะ
จอยมาเร็วมาเล่นปก
ไม่ตรงนี้เรา
ไปเอาอีกอันหนึ่งของตัวเองมาห่อ
สวย
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
อุ้ยทำไมทำเนียนจังเลยอ่ะ
ดูซิในปาล์มเลือกกระดาษ
สวยเนอะ สวยเนอะ
ผมเป็นคนนุ่มนวล
สวยเนอะ
เอามา
สวยไหม
สวย
เออตัวนี้ยังไม่ตัดเลยนี่
ผมเป็นคนนุ่มนวลอีกวิธีเอาเลย
เอามาตัวนั้น
เอยอันนี้อ่ะ
อู้ยังไม่ได้ส่งข้อมูลให้พี่หน่อยเลยจอย
วาง
ส่งข้อมูลให้พี่หน่อยหรือยัง
ทำอะไรหรอ
ที่ว่าสอบ
ลายดอกไม้เชียร์
อ่านนะ
ยังสอบไม่เสร็จเลย
อ๋อ
สองลายเรือดำน้ำ
เราส่งพร้อมกันดีกว่า ยังไม่เสร็จเราก็ยังไม่เสร็จเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นเองเหรอครับ
เขาให้อ่าน5 นาทีของเราครึ่งชั่วโมงยังไม่เสร็จเลย
น้ำหน่อย บอกว่าให้ไปนั่งทำ
ชูๆนะจอย มันอ่านไม่ได้เหรอมันยาก
ฮะ
มันยาก
เขาจำสลับเขาจำ
แต่ก็ทำ
มันอ่านไม่ได้เขา
แต่ก็ถือว่าดีขึ้นนะ
เออดีแล้วแหละ
อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะแต่ช้าหน่อย
ช้าหน่อยเขาไม่ได้อยู่ป.5 เอ้า ทำเอง อ่ะดูว่ามันตรงหรือยัง ตรงไหม ตรงไหมเนี่ยหมายความว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้เท่ากันไหมดูว่ามันเท่ากันไหม
ทำยังไงก่อนนะพี่สองอันดับแรก
เอาฝั่งใหญ่ก่อน
อันดับแรกทำไงก่อนนะ
พับอย่างนี้ ติดเทป
พับตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ
ไม่อันดับแรกเรายังไม่ทำปกเลยเนี่ย
ทำสัน
ทำสันเอา
ทำสันไม่เอาของเพื่อนไปวัด
ใช่เนี่ย
โอเค
ยังไม่ทำปกมันมีปกให้ทำด้วยเหรอ
ถ้าไม่ถนัดก็อ่ะ มัน
ก็นี่ไงปกแล้วก็ลองทำปก
ไม่ใช่เหรอเรากำลังทำปก
ทำเร็วๆรีบทำให้มันเสร็จจะได้ไปช่วยเพื่อน
มันติดใช่ไหมครับ
แล้วก็พับครึ่ง
สันคือไม่ต้องเอายาว
เอ้ยแล้วก็พับ
มุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมนี้
พับ ใช่แล้วก็พับ
เออถ้าไม่ถนัดก็หันไปลูกหันเทปไป
ยัง
หันไปอย่าให้มันตกนะเดี๋ยวมันแตกนะเทป พวกเธอรู้ไหมมันชื่อว่าอะไรเนี่ยมันชื่อน้องเทปแควก
น้องแควก
น้องเขา
ว่า
มาเร็วๆ
ก็มันร้องว่าแควก
มันอันนี้อยู่ไหมโยกวิดีโอครูมันยังเละมันยังอัดอยู่ไหม เฉียวเขียว
ดูก่อนมันมา
พี่แพรวขายอันนี้ไหมขายหมักคอบอก
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวครับ
ไม่พี่แพรวขายไหมปกติ
ที่หลังโรงอาหารก็มีนะครับ
ครูเคยอุดหนุนพี่แพรวไหม
พี่แววเคยขายค่ะแต่ก่อนแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ขาย
เออถามพี่แพรวให้หน่อยนะถ้ามีบอกว่าครูสั่ง
ไม่ขาย
ผู้หญิงสั่งโลนึง
มะขอคืออะไรเหรอครับครูครับ
ถุงละ 20
มะขอก้าหมักเปรี้ยว
มาคอ
หมักเปรี้ยวๆสีเหลืองๆอ่ะมี
แดงๆส้ม
แล้วก็ทำยังไงต่อพี่สอง
เออส้ม
ทำไมมัน
ๆมานี่ทำได้ไหมอ่ะมาครูทำให้
ตัดนะครับ
มานี่ครูตัดให้
ยังไม่ตัดเลย
กลัวบาดมือ
ผมทำที่หลัง
อุ้ย ใครใช้คนสุดท้ายเมื่อกี้เกือบเข้าไปแล้วเนี่ย จะใครล่ะครับ
นี่อันนี้
ยางออกแขนน่ะครูตัดทิ้งเลย
ตัด แล้วก็เก็บสันไว้เหมือนเดิม แล้วก็พับแบบนี้เหรอ
นั่นไงครูบอกว่าให้ปาล์มพับตรงอันใหญ่ก่อน แล้วเสร็จแล้วเราก็จะพับตรงเล็กใช่ไหม
ไม่กลับใช่ไหม
ไม่เป็นไร
อย่างนี้
ให้อภัย
ไม่ใช่อย่างนี้
เราก็จะได้ไปเอากาวมาอ้าวพับ
แต่ให้มันอยู่กึ่งกลางตรงกลาง
พับตรงอันนั้นก่อนนะพับตรงข้างล่างก่อนนะ
ครับ
พับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ของมีหนึ่งอ่ะ พับตรงอันนี้ก่อน
องศาไม่ตรง
พับตรง กับล่างก่อนเลย
ตรงแล้วครับนี่ตรงได้เลย พับผมจะพับตรงหัวก่อนแล้วผมก็จะพับ ถ้าผมทำเสร็จทันผมก็เอาไปอวด
เอ้ยทันอยู่แล้วได้เอากลับแน่นอน แล้วครูจะทำเป็นอันนึงจะเป็นแฟ้มอันนึงจะเป็นความฝันของเรา จะได้ใส่2ถุงใส โอ้24 นาทีแล้วอ่ะอ่ะทำ
เสร็จแล้วครับทำยังไงต่ออ๋อครับ
พับ มีสองทำอะไรเอ่ย
ทำปกหนังสืออยู่ครับ
ปกหนังสืออะไรคะ
หนังสือ แห่งความฝันครับ
ความฝันและเป้าหมายที่จะทำให้
หมายครับ สำเร็จ
ครูจะรอดูแล้วอีก6 ปี เราจะมาเปิดดูว่าอันไหนที่เราทำได้บ้าง
อันไหนที่เราทำได้เราก็ติ๊กถูก เหมือนข้อสอบเลย กีตาร์จบไปแล้ว
มีสองถือมาด้วยถือมาด้วย
นี่นะคะของเราก็เสร็จแล้วค่ะ นี่
เอาอ่านให้ฟังดิของปาล์มหน่อยความฝันอะไรบ้างอ่านสิ เอาปีสองเอาไปอยู่ที่เดิมแล้วมันจะไม่ชัดเอ้ย เอากาวติดสัน
1อยากได้ iPhone 13 Pro Max
มั่นใจพูดไป
2อยากได้มอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง 3อยากมีงานทำ 4อยากมีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง 5อยากไปทำงานกับแม่ 6 อยากมีเงินเดือนเป็นของตัวเองเดือนละ
เอ้ยจับให้หน่อย
2,000
จับไป
อยากไปเที่ยวทะเล หมดแล้วค่ะ
ว้าว
หมดแล้ว โอ้ หมดแล้วค่ะพอดีตกตุ้ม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 
ที่เอาทิ้งใส่ถังขยะ
กดแล้วเหรอ
พี่
เอามาสิ
ถือไปสิ เอ้ยสันเอ้ยมันตกไปอยู่ใต้โต๊ะ
พี่เอาลงหน้าต่างเหรอ
กดยัง
กดแล้วครับ
กดแล้วอ่ะตอนนี้เราก็พอเราห่อเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการเข้าเล่มนะคะเล่มก็คือเราเอามาประกบกันแล้วเราก็
สั่นคงใช้ไป
ติดด้วยเทปใสนะคะ เราก็จะได้
ในตู้นี้เหรอ
หนังสือเล่มเล็ก
เหมือนอย่างนี้ค่ะ
ตรงนี้เห็นไหมเสร็จแล้วตรงสันทำไงปาล์ม
ตรงสันแล้วก็เอากาวมาแปะ
ตรงนี้คือสันเนี่ยที่เอยกำลังทำเห็นไหมคะมาดูเอยที่เอยกำลังทำคือสัน
แล้วก็
เอยต้องทำแบบนี้นะเอยต้องเอา
เอากาวมาแปะ
กาวทาตรงนี้เอยต้องเอากาวมาทาตรงนี้ใหม่
อย่าแปะเยอะ ไม่มี
เอาใหม่
เราก็อย่าแปะเยอะ
เอาใหม่อันนี้ปล่อยให้แห้งเลย เอยต้องเอากาวมาทาตรงนั้น
มีมันก็เห็นเลยเนี่ย โอ้
B2 เอามาเธอ
แต่ถ้าแปะเยอะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
แปะเยอะมันก็จะย่นเอากาวมาทาสัน
อย่างอื่นผมทำได้สวยนะครับยกเว้นสัน
เจอหรือยัง B1 อ่ะ
กดเลยไหมครับ
อะไรนะ
กดเลยครับ
เอ้าแว่น
เออไป B2 ไป อ่ะ B2 ก็จะทำ
ใช้แว่น
สันใช่ไหม
ครับ
เอากาวมาทาตรงขอบนี้
พี่มีหนึ่ง อันนี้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 
เสร็จไหมเอ่ย
อันนี้
เสร็จแล้วก็แปะเลย
ไหนพี่ออน
เอากลับแล้วก็เอากลับไปให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบแล้วก็เอากลับมา
ผู้ปกครอง
เซ็นในความฝันเราอะ ก็ถอดออกแล้วก็ให้เซ็น เจอไหม
ไม่เจอ
ไปทิ้งไว้ไหนละโอ้ความฝันตัวเองเนาะ
ครับสองฝั่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมทิ้งความฝัน
อย่าให้มันเอ้ามันก็เลอะอันนี้สิเห็นไหมเลยแหละทำไมไม่ทาใส่ตรงโต๊ะ
ผมทิ้งความฝัน
ทิ้งความฝันมีความฝัน
อยาก
ไหนของปาล์มไหนหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเปิดให้ดูซิเป็นไงบ้าง
มาช่วยสอน
โอ้ทำไมสวยจังเลย
คนที่ไม่รู้หน่อยอะไร ทางเกาบางๆ
เราทำมันลงไป
เสร็จไหมเอ่ย
ได้แล้วค่ะ
ทาแค่ตรงขอบ เสร็จแล้วก็เอาไปแปะ
อย่าทาเยอะเอ้ย
เยอะแล้วนะย่นแล้วนะ
ของเรายังย่นเลยดูดิ
เสร็จไหม B2 ใส่เลย
มา ครับ แล้วก็เอามาแปะ
แปะให้มันกึ่งกลาง กึ่งกลางระหว่างข้างบนกับข้างล่างอ่ะ ช่วยกัน ไม่มา นี่ก็แปะตรงนี้ก่อนโอ้ยเนาะก็แปะนี่ นั่นแหละนั่นแหละเออ แค่นั้นแหละก็ทาไปให้มันไม่ย่นแปะแปะแปะเออนั่นแหละ
ติด
พลิกทีนี้นะ วางลงวางลงวางลงเออวางลงไม่ต้องจับวางลง
ติด
ติดเออ
ทีนี้ถ้ามันเหลือก็
นั่นแหละเปิดดูซิว่ามันเปิดได้ไหม เปิดดูดิ เปิดได้เนาะ
ครับ
โอเคเนาะไหนโชว์สิ โอเค
เสร็จแล้วค่ะสองคน
เสร็จแล้วสักสองคน
เหลืออีกสองคน
จวยจวยจวยไหนเอ้ยเสร็จยัง
ฟันมันเลยมานิดนึงค่ะ
เออไม่เป็นไรเอาเท่าที่หนูได้
เราก็เลยนี่
เอามา ต้นกล้ามาเร็วเอาถ่ายรูป
ยังหาไม่เจอ
เอามาเร็วครูจะถ่ายรูปให้ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เคลียร์ของก่อนนะ โอ้ my.
I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment.